มาช่วงสคบเตือนภัยคุณผู้ชมครับ หลายคนที่ติดตามชมรายการอยู่ตอนนี้นะฮะปัญหายอดฮิตในปัจจุบันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ปัญหาของการซื้อสินค้าออนไลน์ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนก็หันมาช้อปปิ้งผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์เยอะมากเลย ถ้าเจอบริการดีๆ ก็ไม่เกิดปัญหา แต่ในขณะเดียวกันครับ ก็เจอปัญหาเรื่องสินค้าที่สั่งซื้อไม่ตรงปกบ้าง เจอปัญหาสั่งแล้วไม่ได้ของอย่างที่ต้องการบ้าง หลายปัญหาถูกร้องเรียนมาที่สคบเพราะฉะนั้นนะฮะปัญหานี้คือปัญหาหลักและก็เป็นปัญหายอดฮิต วันนี้ครับแขกรับเชิญของเรานะฮะจะมาพูดคุยในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของปัญหายอดฮิตนี่แหละฮะการซื้อสินค้าออนไลน์ครับต้อนรับแขกรับเชิญครับคุณวิทิเนศเนียมมีศรีครับท่านเป็นนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษสคบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านนักสืบคะก่อนอื่นเลยต้องเรียนถามก่อนเลยนะคะ
อืม
เรื่องราวร้องเรียนที่ผ่านมายังสคบเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงรอบปีนี้ก่อนละกันนะคะตั้งแต่มกราเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะ
อืม
เรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับสินค้าไม่เป็นไปตามที่สั่งซื้อ
อืม
ค่ะ
หรือสินค้าไม่เป็นไปตาม ที่โฆษณาไม่ตรงปกนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องขึ้นในอันดับหนึ่งนะครับ
อันดับหนึ่งเลยครับ
อ
ที่สืคบนั้นได้มีการรับเรื่องร้องเรียนของผู้บริโภคนะครับ
ม
ครับ
ครับ
อืม
ค่ะส่วนใหญ่อะค่ะอันดับหนึ่งเลยที่บอกว่าขึ้นเลยโค้ดอันดับหนึ่งเลยไม่ตรงปกนี่ค่ะแยกย่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นประเด็นไหนอย่างไรบ้างคะ
สินค้าไม่ตรงปกส่วนมากเกี่ยวกับสินค้าแฟชั่นนะครับสินค้าแฟชั่นเป็นสินค้าที่
อ่า
ยอดฮิตนะครับ ยอดฮิตเพราะอะไรครับเกี่ยวกับ เสื้อผ้านะครับ
อืม
บางท่านนะครับ ไซส์ไม่ตรงบ้างสี
อ่าเห็นแบบใส่แล้วสวยพอสั่งมามันไม่ใช่
ครับ สีไม่ตรงบ้างขนาดสั้นยาว
อืม
ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง
อื
อันนี้ก็คือ
อืม
ม
ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับเมื่อได้รับสินค้ามาแล้วเนี่ยมันใส่ไม่ได้บ้างอะไรบ้างเพราะ ไซส์ต่างๆเนี่ยมันถือว่ามันไม่ได้เป็นมาตรฐานสากลอย่างทั่วไปนะครับเพราะ
อืม
บางร้านค้าหรืออะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
สินค้าแต่ละไซส์แต่ละขนาด S M L เนี่ย
ไม่เท่ากันไม่มี
บางร้านมันก็ไม่เท่ากัน
อืมอืมอืม
มาตรฐาน
นะครับเพราะนั้นเวลาผู้บริโภคได้รับสินค้าแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวังก็ได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
ที่บอกปัญหายอดฮิตจากการซื้อของออนไลน์ไม่ตรงปกไม่ตรงปกอันดับแรกมีขั้นอันต่อไปไหมคะว่าสินค้าออนไลน์เนี่ยมันมีปัญหาอะไรอีกบ้างคะ
ไม่ตรงปก
สินค้าไม่ตรงปกนะครับผมขอยกตัวอย่างเคส
อืม
สักเคสสองเคสนะครับ
ค่
อ่า
ซึ่ง
ะ
เคสดังกล่าวนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งผู้ประกอบธุรกิจและก็
ผู้บริโภค
ผู้บริโภคนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านค้านะครับ
เคสแรกครับ
เคสแรกเป็นกรณีการ โฆษณาขายโทรศัพท์นะครับ
โอ
อ่า
Samsung Galaxy S 23 Ultra 5G นะครับ
้ พูดได้ใช่ไหมคะ <laughs> ได้เนาะ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับ
โอเคโอเค
ตัวสินค้านะครับ
อ่า
ค่ะค่ะ
แต่เป็นกรณีมีการเสนอขาย
ค่ะ
สินค้านะครับซึ่งราคาสินค้านั้นราคาเต็ม 49,900 บาทนะครับ
โอ
เกือบ50,000ละ
เกือบ 50,000 นะ
้
ปรากฏว่า
ครับเขา ได้มีการโฆษณา ราคาอยู่ที่
อืม
4,350 บาท
เป็นไปได้ไง
ผมก็ พอเห็นโฆษณาผมก็
ลด
ก็
ซื้อนะ
ประมาณ2-3เท่าตัวนะ
ใช
ลดราคาไปประมาณ 47%
่ โอ้โหผมก็ซื้อนะเนี่ย 47%
47%
47% นะครับ
เขาขายในโซเชียลมีเดียเหรอครับท่าน
เขา ขายผ่านแพลตฟอร์มใหญ่
อา
นะครับผ่านแพลตฟอร์มเขาก็มีการใช้คูปองส่วนลดไปอีก 390 บาท
แล้วยังไงต่อโอ้น่าสนใจ อืม
มีคูปองให้ด้วย
นะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่เขาชำระไปเนี่ย 1,396 บาท 13,960 บาทนะครับก็ปรากฏว่า
10,000 อืม
ทาง แพลตฟอร์มนะครับ
ค่ะ
ได้มีการยกเลิกคำสั่งซื้อของผู้บริโภคนะครับโดยอ้างเหตุว่า
ผู้บริโภคครับ
ผู้ประกอบร้านค้าร้านนี้ มีการส่งสินค้า ไม่ตรงให้กับผู้บริโภค
อื
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ม
ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับผู้บริโภคนะครับเพราะผู้บริโภคนั้นตามสัญญาซื้อขายก็คือ ในกรณีมีการคำเสนอคำสนองตรงกันนะครับสัญญาซื้อขายเกิดนะครับผู้
อืม อืม เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
บริโภคนั้นได้มีการชำระเงินไปแล้ว
อ๋อ
13,960 บาท
โอนไปแล้วด้วย
โอนไปแล้วชำระ
อา
โดยผ่านบัตรเครดิตนะครับ
อาตัดบัตรไปแล้ว
ค่ะ
ตัดบัตรไปแล้วเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นทางร้านค้าหรือผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็มีหน้าที่นะครับที่จะต้องมีการส่งมอบโทรศัพท์
เรียบร้อยอืม อืม
นะครับ ราคาเต็ม 49,900 บาทเนี่ยให้กับผู้บริโภคนะครับ
อืม
อืม
แต่ก็ปรากฏว่าได้มีการยกเลิกนะครับพอยกเลิกปุ๊บเนี่ยความเสียหายมันเกิดขึ้นกับผู้บริโภค
อืม
ผู้บริโภคชำระเงินไปแล้วใช่ไหมครับเขามีสิทธิ์ที่จะ
ครับ
ได้รับสินค้า
โอ
ถูกต้อง
้
แล้วยังไงต่อครับ
เจ้าของร้านค้าหรือผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องส่งมอบสินค้าให้กับผู้บริโภคนะครับ
อืม
ค่ะ
ในเรื่องนี้นะครับสคบก็ได้มีการเชิญคู่กรณีนั้นมาเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับซึ่ง
อืม
ไกล่เกลี่ยโดยเจ้าที่นะครับก็ยังไม่สามารถจะตกลงกันได้นะครับ
โอ้ค่ะ
เจรจาไกล่เกลี่ยโดยชั้นอนุกรรมการไกล่เกลี่ยนะครับก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเมื่อคู่กรณีนั้นไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะครับสคบก็มีมาตรการในการคุ้มครองผู้บริโภคก็คือการฟ้องคดี
ครับ อืม ครับ
อืม
นะครับการฟ้องคดี
อ๋อแทนผู้บริโภค
แทนผู้บริโภคนะครับแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขอยู่3ประการ
มีอะไรบ้างครับ
นะครับ 1ก็คือเป็นผู้บริโภคนะครับ2มีการละเมิดสิทธิ์นะครับเรื่องนี้ทางสคบก็พิจารณาแล้วเห็นว่า
ครับ อืม ละเมิดจริง
มีการละเมิดจริงนะครับ3การดำเนินคดีนั้นจะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคเป็นส่วนรวม
อืม
ค่ะ
นะครับเป็นส่วนรวมเพราะอะไรครับเพราะกรณีนี้อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้
อืม อืมๆเดี๋ยวเขา
หรือบุคคลอื่นๆอีก
โอ
ก็จะไปหลอกคนอื่นอีก้ถูกไหมครับ
ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเข้า3เงื่อนไขใช่ไหมครับ
อืมก็ทำแทน
สคบนั้นก็เสนอคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อ
อืม
ขอมตินะครับกับคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อดำเนินคดีกับผู้ประกอบธุรกิจรายนี้นะครับเพื่อบังคับ
อืม
ให้ผู้ประกอบธุรกิจนั้น 1. ส่งมอบสินค้า
โอ
อืม
นะครับส่งมอบสินค้าก็คือโทรศัพท์
้
Samsung Galaxy S23 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะส่งมอบ
ส่งไม่ได้เขาไม่ยอมส่ง
สินค้านั้นได้นะครับ
ก็ต้อง
ทำยังไงครับ
ก็ต้อง ชำระเงิน
คืน
คืนรวมทั้งส่วนต่างนะครับ
อืม
ผู้บริโภคนั้นชำระเงินไป 13,960 บาท
960
อืม
นะครับแต่โทรศัพท์นั้นราคาเต็มอยู่ที่
9,000
49,900 นะครับ
49,900
ส่วนต่างมันก็เยอะนะ
เพราะนั้น ส่วนต่างก็อยู่ที่ประมาณ 35,000 กว่าบาทนะครับเพราะนั้นถ้าผู้ประกอบธุรกิจนั้นไม่สามารถจะส่งมอบโทรศัพท์ให้กับผู้บริโภคนะครับเขาจะต้องคืนเงิน
5,000 ครับ
พร้อมกับส่วนต่าง
ส่วนต่างอ๋อ
โอ้โ
ของ
ก็ต้องคืนก้อนนี้ด้วยใช่ไหมฮะสัก
ห
ครับ
ต้อง
อ๋อ
คืนเงินที่ชำระไปแล้วผ่านตัดบัตรเครดิต
ครับ
อืม
13,960 บวกส่วนต่าง 35,000 ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โ
โอ้
เพราะถือว่าผู้บริโภคนั้น
ห
ได้รับความเสียหายนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับโทรศัพท์ตรงนี้นะครับแต่ผู้ประกอบธุรกิจ
อืม ก็คุณไม่ให้เขาเองนี่นะตามคำโฆษณาใช่ไหม
ไม่ส่งมอบนะครับ
คุณไม่ส่งมอบเอง
อันนี้ก็ ที่ผมว่าเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบธุรกิจและผู้บริโภคก็คือหนึ่งในการเสนอ
ค่ะ
ขายสินค้านะครับคุณต้องเสนอสินค้าให้ตรงตามความเป็นจริงนะครับ
อืม อืมอืม
ค่ะ
คุณจะมาอ้างว่าลงราคาผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในแนวทางของ คำพิพากษานะครับเขาถือว่าผู้ประกอบธุรกิจนั้นมีความรู้มีความ
อืม
เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ
อืมอ้างไม่ได้
จะมาอ้างเรื่องของการลงสินค้าผิดนั้นไม่ได้นะครับ
อืม
เมื่อมีการเสนอขายสินค้าผู้บริโภคได้มีการตอบรับนะครับ คู่กรณีนั้นมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติต่อกันผู้บริโภคมีหน้าที่ต้องส่งมอบ
อืม
เงินใช่ไหมครับเพื่อชำระค่าสินค้าผู้ประกอบธุรกิจนั้นมีหน้าที่ที่จะต้องส่งมอบสินค้าให้กับผู้บริโภคนะครับอีกเคสหนึ่งนะครับเป็นกรณีของตู้เย็นขนาดเล็กนะครับ
อืม อืม ตู้เย็นใช่ไหม อ่า
ขนาด 3.3 คิวนะครับ
เป็นยังไงฮะเคสนี้
ค่ะ
ผู้ประกอบธุรกิจนั้นได้มีการ เสนอ ขายผ่านแพลตฟอร์มเหมือนกันนะครับในราคา139
อืม
บาท
ทำไมถูกอย่างนั้นล่ะคะ
นะครับ
ตู้เย็น
<laughs> ต้อง
ตู้เย็นเนี่ยนะฮะ
3.3 คิวนะครับราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ
โอ้โหราคาเต็มเท่าไหร่ฮะ
2-3 พันบาท
ค่ะ
อ๋อขาย
นะครับ 2-3 พันบาท
100 กว่าบาท
แต่ราคาที่เขาเสนอขายนั้น
39
อื
139 บาทนะครับ
ม
คือโดยปกติทั่วไปถามว่า เป็นผมหรือเป็นท่านอื่นๆเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอกนะ
แต่มีผู้หลงเชื่อใช่ไหมคะ
ก็คือมันเป็นได้ทั้งสองกรณีนะครับหนึ่งก็คือเป็นการลงราคาผิด
อืม
อื
อ่าข้อ
ม
นะครับ
แรก
สอง เป็น กลอุบายของผู้ประกอบธุรกิจที่มีเจตนาไม่สุจริตนะครับก็คือลงให้เชื่อเพื่อให้พวกนั้นหลงเชื่อและมีการโอนเงินสุดท้ายก็คือ
ผู้ประกอบการใช่ไหม อืม โอนมา อืม ปิดหนี
ไม่มีการส่งมอบสินค้านะครับกรณีนี้นะครับผู้บริโภคนั้น
ไม่ได้ส่งมอบอืม
ได้มีการชำระเงิน
อืม
139นะครับแล้วก็สิ่งที่ผู้บริโภคได้รับให้ทายว่าเป็นอะไรพอจะทราบไหม
ได้อะไรคะ
ตู้เย็นเหรอ <laughs> ทายไม่ถูกอะไรได้อะไรท่าน
เป็น
เสื้อผ้า
สายชาร์จโทรศัพท์ครับ
โอ้โห
ฮะเขาก็ส่งมาให้เนาะ
ครับ
เขาก็ส่งมาให้แต่ส่งสายชาร์จโทรศัพท์มาให้
ส่งสายชาร์จโทรศัพท์นะครับ
โอ้แล้วเป็นยังไงต่อ
ตามราคาตามราคา
เมื่อมีเรื่องร้องเรียนมายังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเบื้องต้นสคบก็คือเชิญคู่กรณีนั้น
เออ เออ อืม
มาเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับถ้าหากว่าสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยยุติก็ถือว่าเรานั้นเป็นการลดคดีในการนำคดีที่จะไปฟ้องร้องคดีต่อศาลนะครับ
ค่ะ อืมอืม
อืม
เบื้องต้นก็เจรจาไกล่เกลี่ยโดยชั้นเจ้าหน้าที่ก็ ยังไม่ตกลงกันได้นะครับยังไม่
อ
อ๋อ
สามารถตกลงกันได้ก็สคบก็ดำเนินการในขั้นที่2ก็คือ
ืม
เสนอ คณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ยเรื่องราวร้องทุกข์ของผู้บริโภคนะครับปรากฏว่าคู่กรณีนั้นสามารถที่จะตกลงกันได้นะครับ
ครับ อื
ค่ะ
ตกลงกันได้ก็คือผู้ประกอบธุรกิจนั้นบอกว่าเป็นการลงราคาผิด
ม
อื
อืม
นะครับ
ม
แต่จริงๆแล้วผมคิดว่า น่าจะไม่ผิดนะครับเพราะมีการส่งสายชาร์จโทรศัพท์ให้เขานะครับ
บอลน่าจะจงใจ
จงใจนะครับแต่
เออ
อืม
มันผู้เขาก็เสนอก็คือส่งมอบตู้เย็น
อืม
ตามที่ได้มีการโฆษณา
ร้อยในราคา
รุ่นนั้นแหละนะรุ่น
รุ่นนั้น
139
นั้นต้อง
นะครับให้กับผู้บริโภคนะครับแล้วก็ทางผู้ให้บริการแพลตฟอร์มนั้นก็มีการเสนอคูปองส่วนลดมูลค่าประมาณ500
บาท อืม
บาทนะครับผู้บริโภค
ให้กับผู้บริโภคด้วย
อืม
นั้นยอมรับเงื่อนไขตรงนี้นะครับก็ถือว่า
อืม
เรื่องนั้นเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ
ก็จบลงด้วยดี
ก็จบลงด้วยดี
ก็ได้ 3.3 คิวไป
ครับ
อืม
ในราคา 139 บาทได้
ได้คูปองส่วนลดด้วย
ครับ
คูปองอีก500บาทเป็น639พร้อมตู้เย็นอีกหนึ่งเครื่อง
ครับ
ในราคาหลัก 2-3 พันโอ้โห
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในสองเคสสอง
แสดงว่าอย่าต้องบอกเตือนผู้ประกอบการเลยนะว่าอย่าหาทำแบบนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหม
อย่าหาทำ
ครับ
อย่าหาทำแบบนี้
ก็คือ สองกรณีนี้
<laughs> ครับ
ค่อนข้างที่จะคล้ายกัน
ครับยังไงฮะท่าน
อืม
นะครับก็คือมีการลงสินค้าผิดนะครับ
อืม
อ้างว่ามีการลงสินค้าผิดหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เพราะนั้นเคส2ตัวเนี้ย2ตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทั้งผู้ประกอบธุรกิจและผู้บริโภคก็คือผู้ประกอบธุรกิจนั้นต้องมีการนำเสนอ
อืม
ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง
ถูกต้องตรงไปตรง
อืม
นะครับตรงไปตรงมาไม่ใช่ลงไปเพื่อเป็นกลอุบายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสอง
มา
กรณีผู้บริโภคเห็นว่าสินค้านั้นราคาถูกเราอย่าเพิ่งตัดสินใจ ในทันทีนะครับโดยเห็นว่าสินค้านั้น
อืม ถูกจังเลยอืม
ถูกจัง สินค้านั้นเอ๊ะมันผมคิดว่าอะไรก็ตามที่มันผิดปกติ
อืม
มันย่อมมีอะไรที่จะผิดปกติตามมานะครับเพราะสินค้า
อืมถูกผิดปกติ
โดยทั่วไปสินค้าหนึ่งประมาณ 40,000 50,000 นะครับ
มาขายหมื่นต้นๆเองเนาะอืม
แต่หมื่นต้นๆผมคิดว่ามันก็ต้องมีอะไรผิดปกติ นะครับ
อืม
อืม
ตู้เย็น 3.3 คิวราคา 2-3 พันบาท
มาขาย 100 กว่าบาท
ขายอยู่ที่
139 บาท
139 บาทนะครับ
ถูกและดีไม่มีในโลก
มันเกินมันก็เนาะอ๋อ
นะครับ มันผิดปกติอยู่แล้วนะครับแต่
อืม ค่ะ
อ่า
กรณีนี้มันสคบก็พิจารณาแล้วก็ให้ความเป็นธรรม กับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะทั้งคู่นะครับ
ทั้งคู่ทั้งคู่
สองเคสที่ท่านยกมาเนี่ยเป็นเคสที่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้
อืม อืม ครับ
ครับ
มีเคสที่ยัง ยังไม่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยได้เลย ผู้ประกอบการไม่ยอมบ้างละผู้บริโภคไม่ยอมบ้างละเราต้องทำยังไง แล้วมีเคสไหนที่พอจะยกเป็นตัวอย่างได้บ้างไหมคะ
ครับคือ ก็มีหลายเคสนะครับที่สคบนั้นไม่สามารถจะเจรจาไกล่เกลี่ย
อืม ครับ
กับคู่กรณีได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับและก็ ไม่สามารถที่จะฟ้องคดีแทนผู้บริโภคได้ด้วย
เพราะอะไรครับ
นะครับกรณีที่ผู้บริโภคนั้นได้มีการสั่งซื้อสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วสินค้านั้นอาจจะไม่เป็นไปตาม
อืม
ที่เขาคาดหวังหรือไม่เป็นไปตามโฆษณาหรือสินค้านั้นมีความชำรุดบกพร่องนะครับแต่ผู้บริโภคนั้นได้มีการเรียกร้องค่าเสียหายที่เกินกว่าความเป็นจริง
อืม อืม อืม
อ๋อ
ค่อนข้างที่จะเยอะ
อ๋อ
นะครับสมมติว่าเสียหาย 1,000 นะครับแต่เขานั้นได้มีการเรียกร้อง
ครับ ผู้บริโภคเรียกไป
ค่าเสียหายเป็นหลักแสนอย่างนี้
โอ้โห
โอ้มันก็ไม่ได้
นะครับ โดยที่ไม่สามารถจะอ้างอิงหรือนำอะไรก็แล้วแต่มาเทียบเคียงนะครับว่าเขานั้น
อืม
ได้รับความเสียหายอย่างไร
อืม
มีการคิดคำนวณมาจากฐานใด
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
เขาอ้างอิงไหมคะว่าเราเขาไปปรึกษานักกฎหมายท่านไหน หรือเขาไปปรึกษาแล้วมันได้ประเด็นอะไรถึงต้อง
ครับ
ถึงเรียก
เรียกถึงหลักแสนอ่ะ
คือเขาก็มีการ
เออ
ยกตัวอย่างขึ้นมาว่าได้รับเงินเดือนเท่านี้
อ่า
นะครับได้รับความเสียหาย
เท่านี้
ทางด้านจิตใจเท่านี้อะไรเท่านี้ประเมิ
เขาก็ประเมินเป็นเงิน100,000 บาท
นโดยใช้ ข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเอง
อืม
อ่
นะครับว่าตัวเอง
อืมอืม
า
น่าจะ
เสียหาย
เรียกค่าเสียหายประมาณเท่านี้นะครับแต่ทางสคบก็พิจารณาแล้วมันไม่สมเหตุสมผล
อืม ครับ
นะครับกับความเสียหายที่เขาได้รับถามว่าสิ่งที่เขาได้รับเป็นการละเมิดสิทธิ์หรือไม่เป็นการละเมิดนะครับ
อืม
ค่ะ
สคบพิจารณาและเป็นการละเมิดแต่มันต้องเข้าเงื่อนไข3ประการตามที่ผมบอก1ก็คือเป
อืม ผู้บริโภค
ผู้บริโภค
็นผู้บริโภคนะครับ
ละเมิดสิทธิ์
2 มีการละเมิดสิทธิ์นะครับ3การดำเนิน
อืม
เสียหายโดย
คดีนั้น
เพื่อ
รวม
เป็นประโยชน์
ประโยชน์ใช่ไหม
ต่อผู้บริโภคเป็นส่วนรวมหรือไม่กรณี
อืม
ค่ะ
เรียกร้องค่าเสียหาย 100,000 บาทนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ส่วนรวม
มันเป็นเฉพาะบุคคล
เป็นส่วนตน
อืมก็ไม่
อ่า
นะครับเป็นเฉพาะบุคคลเมื่อเป็นเฉพาะบุคคลเป็นส่วนตัวเนี่ยเมื่อไม่เข้าเกณฑ์สคบก็ไม่มีอำนาจนะครับในการฟ้องคดีแทนผู้บริโภค
เข้าเกณฑ์ใช่ไหมครับ อืม อืม
แต่ไม่ตัดสิทธิ์นะครับที่เขาจะไปดำเนินคดีทางศาลด้วยตัวเองนะครับเขา
อ่าอันนี้ก็สุดแล้วแต่เขา
สุดแล้วแต่เขานะครับ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็น
ครับ
เป็นศาลพิจารณาไป
กรณี ตัวอย่างนะครับ
ครับงั้นหลักเกณฑ์ดีกว่าครับสำหรับผู้บริโภคที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้เลยในการที่จะเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ต้องมีหลักเกณฑ์เบื้องต้นยังไงบ้างในการตัดสินใจเพราะตอนนี้ก็ขายออนไลน์กันเยอะกันเกลื่อนเลยบางทีเผื่อหลงผิดไปด้วยอะเนาะ
อืม เขาไม่ ใช
นะครับ
่
ครับ
ก็คือการเสนอขายสินค้าผ่านสื่อนะครับเราจะเห็นเฉพาะ
ค่ะ
ตัวสินค้าโทษนะครับเราจะเห็นเฉพาะตัว
รูป
รูปภาพนะครับคลิปวิดีโอ
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่โดย
การไลฟ์ต่างๆ
การไลฟ์ต่างๆนะครับโดยที่เรานั้นไม่ได้จับต้องสินค้านะครับถ้าเป็นเสื้อผ้าเราก็มีโอกาสที่จะ
ไม่ได้เห็นของจริง ครับ ลองได้
ได้ลองได้ดูสีได้ดูอะไรแต่กรณีขายผ่านออนไลน์นะครับผู้บริโภคนั้นเห็นเฉพาะ
อา อืม
ภาพนะครับเห็นเฉพาะคลิปวิดีโอหรืออะไรต่ออะไรแตกต่างโดยที่
อืม
เรานั้นไม่ได้จับต้องสินค้า
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าที่เราได้รับนั้นมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง
อืม
นะครับแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจนั้นก็อาจจะมีการ เสริมเติมแต่งนะครับหรือทำภาพที่มันไม่จริง
อืม
เออให้ดูฟุ้ง
อืม
นะครับ
ฟิ้งได้แอป
ให้ดู
เอาแบบสวยๆมาใส่ชุด
ต่างๆเออ
เพื่อเป็นการ
สวยๆอย่างเงี้ยอา
เออ
ล่อตาล่อใจนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคนั้นสั่งซื้
อา ตัดสินใจซื้ออืม
อสินค้านะครับสคบนั้นมีมาตรการในการคุ้มครองผู้บริโภคในกรณีผู้ให้บริการต่างๆในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับสคบได้มีการเชิญผู้ประกอบธุรกิจนั้น มาหาทางออกนะครับ
อืม
ค่ะ
ในเบื้องต้นก็คือให้ผู้ประกอบธุรกิจนั้นได้มีการ สแกนสินค้าก่อนนะครับว่าสินค้าที่เอามา โฆษณานั้นต้องไม่เป็นสินค้าที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
อืม
นะครับสินค้าผิดกฎหมายพวก สินค้าที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ต่างๆนะครับตามประกาศ ของสคบก็มีประกาศอยู่เป็นประจำ
ครับ
อยู่เรื่อยๆนะครับว่าสินค้าใดบ้างเป็นสินค้าอันตราย
อืม
นะครับ สองก็คือ ให้ผู้ประกอบธุรกิจนั้นดูแลในเรื่องของการจัดทำฉลากสินค้า
อื
นะครับ
ม
ฉลากสินค้าก็คือสินค้าที่มีการนำเข้าเพื่อขายนะครับ
ครับ อืม
อืม
ผู้ประกอบธุรกิจนั้นจะต้องมีการจัดทำฉลากตาม มาตรา 30 ของพระราชบัญญัติ ขายตรงพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค 2522 นะครับ
ค่ะ
ครับ
สองก็คือสินค้าที่ผลิตโดยโรงงานตามกฎหมายว่าโดยโรงงานนะครับผู้ประกอบธุรกิจนั้นจะต้องมีการจัดทำฉลากสินค้านะครับจัดทำ
อืม
อืม
ฉลากเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
อืม
สินค้านั้นไม่เป็นไปตามฉลากสมมุติว่า เป็นไม้จิ้มฟันแล้วกันนะครับ
อืมๆ
ในฉลากระบุว่า100ก้านนะ
ค่ะ
อา
ครับแต่ในไม้ในกล่องนั้นมีอยู่ประมาณ 70-80 ก้าน
หายไป
นะครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้ถือว่าฉลากเป็นเท็จ
อา
ค่ะ
ฉลากเป็นเท็จ
ผิดข้อกฎหมายไหมครับ
ผิดครับผู้ประกอบธุรกิจนั้นมีโทษตามกฎหมาย
อา
แต่บางคนน่ะเราก็ไม่ได้เอะใจหรอกว่าเอ๊ะ
นะครับ
อืม
เราได้รับร้อยก้านครบไหมเรามา
ครับ
ไม่ได้นับ
นั่งนับไหมอะไรอย่างเงี้
ครับ
อ๋อ
ยเนาะเออ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นหลักเกณฑ์อันนึงแหละที่สร้างมาตรฐานให้กับผู้ประกอบการต้อง
อืม
ครับ
ทำตรงด้วยแล้วก็ให้ความรู้กับผู้บริโภคด้วย
ครับ แล้วก็ในส่วนของด้านโฆษณานะครับเมื่อกี้
ครับ
อืม
ไป
เมื่อกี้เรื่องฉลากแล้ว
ด้านฉลากนะครับ
ครับ
ค่ะ
สองด้านโฆษณาก็คือตามมาตรา 22 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค 2522 นะครับ
ครับ
ค่ะ
1 ผู้ประกอบธุรกิจนั้นจะต้องมีการ ไม่โฆษณานะครับเป็นเท็จเกินความจริงอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ
อืม อืม
นะครับสองก็คือ การโฆษณานั้นต้องไม่ก่อให้ผู้บริโภคนั้นเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนะครับ
อืม
มันมี keyword ไหมคะ keyword ที่แบบว่าห้ามใช้ หรือว่าเป็น wording ต่างๆว่าเออใช่ในการโฆษณาสื่อเนี่ย
คำต้องห้ามอย่างเงี้ยเหรอฮะอา
คือโฆษณาที่ยากแก่การพิสูจน์นะครับเช่นคำว่าดีที่สุด
อืม
เออ
อันเนี้ยห้ามเนาะ
<laughs> ดีที่สุดดีที่สุดของคุณ
อะไรดีกว่าอะไรมันตัดสินได้ยังไง
อะไรดีกว่าอะไรมัน
อืม
อ้างอิงยาก
เลิศที่สุดดี
ครับ
นะครับดีที่สุดชั้นหนึ่ง
ที่สุด อืมอืมยอดเยี่ยมที่สุด
ชั้น ยอดเยี่ยม
ครับอัน
อืม
อืม
ไหนที่มันยากแก่การพิสูจน์มันพิสูจน์ยังไงสมมุติว่าปากกาอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้กับอันนี้สมมุตินะฮะ
อ่า
อันไหนดีกว่ากันดีที่สุด
ดีที่สุดมันดีกับอันนี้หรือเปล่า
ครับ
อืม
พอเป็นปากกามันต้องดีที่สุดมันก็คือต้องปากกาทั้งหมดที่มีอยู่ในโลก
ทั้งหมดเลย
โอ
อ๋ออันนี้ก็ห้าม้
คุณจะพิสูจน์ยังไงเพื่อให้เห็นว่าปากกาของคุณนั้นดีที่สุดยังไง
อืมเพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมครับ อืม
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นการโฆษณาที่ว่าสิ่งที่ยากแก่การพิสูจน์นะครับ
อืม
ครับ
เป็นสิ่งที่เป็นข้อห้ามในการโฆษณาเพราะมันไม่สามารถจะ
อืม
พิสูจน์ได้ว่าของคุณนั้นดีอย่างไรนะครับแต่กรณีของผู้บริโภค
อืม ครับ
เห็นว่าดีที่สุดปุ๊บเนี่ย เราเกิดความเชื่อถือนะครับ
อืม
เกิดความเชื่อมั่น
อ๋อ
หลงเชื่อเนาะ
ว่ามันดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่ามันดีที่สุดแต่ผู้ประกอบธุรกิจนั้นไม่สามารถจะพิสูจน์ได้นะครับ
อืม
อ่า
ว่าของเขานั้นดีที่สุดเพราะฉะนั้นการโฆษณาในลักษณะเช่นนี้นะครับถือว่าเป็นการโฆษณาที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคนะครับ
อืม อืม อันนี้ห้ามใช้
อืม
ห้ามใช้นะครับ
ห้ามใช้เลย และถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่ดูอยู่ตรงนี้
อืม
ผู้บริโภคที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรหรือจะโฆษณาอะไร เราสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้หรือไม่อย่างผู้ประกอบการหรือผู้ที่อยากร้องเรียนโทรไปช่องทางไหนอย่างไรบ้างคะ
นะครับ ครับในส่วนของการคุ้มครองผู้บริโภคทั้งด้านฉลากและด้านโฆษณานะครับที่เกี่ยวกับสินค้าและบริการก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือทางสคบนั้นให้ผู้ประกอบธุรกิจนั้นขอยื่นขอความเห็นได้นะครับ
โอ
อืม
ว่าฉลากที่เขาจัดทำนั้นเป็น
้
ถูกต้องไหม
ฉลาก ที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
โอ
อืม
นะครับส้องก็คือ
ค่ะ
โฆษณาของเขานั้นเป็นโฆษณาที่ฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่สามารถจะใช้ข้อความดังเนี้ย
อืม ได้หรือเปล่า
ในการโฆษณาได้หรือไม่
ค่ะ
ในการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับด้านโฆษณาของสคบนั้นจะแตกต่างกับการคุ้มครองผู้บริโภคด้านโฆษณาของ สินค้าที่นำเข้าสู่ร่างกาย
อืม
ค่ะ
นะครับสินค้านำเข้าสู่ร่างกายก็เกี่ยวกับอาหารใช่ไหมครับหรือเครื่องสำอางอะไรพวกนี้นะครับเพราะสิ่งเนี้ยที่เอาเข้าสู่ร่างกายแล้วถ้าไม่ได้มีการตรวจสอบก่อนใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืม
มันก็อาจเกิดอันตรายกับผู้บริโภคนะครับ
ผู้บริโภคได้ครับ
ใช
อาหาร่
ยา
ยา อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
อาหารเสริมอืม
เพราะฉะนั้นสินค้าพวกนี้เขาต้องมีการได้รับอนุญาตการโฆษณาก่อนนะครับแต่กรณีที่เป็นสินค้าทั่วไปนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ที่ไม่ได้เป็นสินค้าที่นำเข้าสู่ร่างกายโดยทางใดทางหนึ่งนะครับ
ครับ
เสื้อผ้าของแฟชั่นต้มหู
เสื้อผ้าของแฟชั่นอะไร
อ c เซสซอรี่
อืม
ต่างๆปากกาเนี่ย
ต่างๆ อ่า
<laughs> นะครับอันนี้ผู้ประกอบธุรกิจนั้น ไม่ต้องบังคับนะครับว่า
ครับ
ต้องได้รับอนุญาตในการโฆษณาก่อนนะครับแต่มีสิทธิ์ที่จะยื่นเพื่อให้สคบนั้น
อืม
ตรวจโฆษณานั้นได้ว่า
ครับ
ค่ะ
โฆษณาของเขานั้นถูกต้องตามกฎหมายเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่นะครับ
เอาง่ายๆว่าสคบเนี่ยเป็นสื่อกลางเลยแหละนะ
อืม ครับ
ครับ
ในการที่จะรับเรื่องไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคที่ได้รับซื้อสินค้าที่ไม่เป็นธรรมและสำหรับผู้ประกอบการเองที่อยากจะเช็คก่อนชัวร์ก่อนจะโปรโมทหรือว่าโพสต์อะไรต่างๆก็เช็คผ่านสคบได้เหมือนกันนะคะ
อืม ใช่วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะแขกรับเชิญของเราคุณวิทิเนศเนียมมีศรีครับนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษจากสคบนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับให้ความรู้กับคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ